ตะลึงนะครับตึกวงแหวนยักษ์แห่งดูไบโครงการ Downtown Circle นะครับแนวคิดและก็การออกแบบโดย Serena Space เมืองดูไบหรือว่าสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์นะครับเป็นสถานที่ตั้งของตึกบูรจคอลีฟะตึกที่สูงที่สุดในโลกล่าสุดนะครับทีมงานการออกแบบจากบริษัทด้านการออกแบบ Serena นะครับ Space เสนอแนวคิดสุดท้าทายด้านวิศวกรรมและก็การออกแบบอาคารโดยใช้ชื่อโครงการว่า Downtown Circle นะครับ ตึกวงแหวนยักษ์ความสูง 550 เมตร เส้นรอบวง 3 กิโลเมตร ล้อมรอบตึกบูรจคาลิฟะนะครับ โครงสร้างขนาดใหญ่นี้ถูกรับน้ำหนักด้วยเสาขนาด 5 ต้น ภายในตึกวงแหวนยักษ์ถูกจัดแบ่งเป็นสัดส่วนไว้อย่างชัดเจน ทางพื้นที่อยู่อาศัยโรงแรมร้านอาหารและก็สวนสาธารณะลอยฟ้า เราต้องการลงรายละเอียดไปถึงพื้นฐานของการจัดตั้งชุมชนลอยฟ้าที่ใกล้ชิดกับสิ่งแวดล้อม วิธีการที่ดีที่สุดก็คือการสำรวจและก็สร้างมันขึ้นมา ในเมือง Downtown Circle นิวริเมตนะครับ แล้วก็นาจามูด เชิร์ชไลน์นะครับ อธิบายเพิ่มเติมเกี่ยวกับ The National นะครับ สื่อรายใหญ่ในตะวันออกกลางที่มาสัมภาษณ์ โครงการนะครับสร้างภายในของตึกนะครับ วงแหวนยักษ์ก็ได้แบ่งออกเป็น 5 ชั้น เชื่อมต่อกันด้วยสวนสาธารณะขนาดใหญ่ ทำหน้าที่เป็นปอดขนาดใหญ่กักเก็บคาร์บอนและก็กรองมลพิษในตัวเมือง โดยจะมีการรวบรวมพันไม้เขตร้อนหลากหลายชนิด การเก็บรวบรวมน้ำฝนเพื่อใช้หมุนเวียนในระบบการปลูกพืช การเกษตรและก็ระบบขนส่งลอยฟ้า ทีมนักออกแบบต้องการนำเสนอแนวคิดการก่อสร้างชุมชน ที่เริ่มจากการเกษตรและก็พัฒนาไปยังกิจกรรมอื่นๆ ผ่านทางผลการออกแบบโครงสร้างตึกสำหรับระบบขนส่งภายในตัวเมือง ใช้ระบบรางรถไฟฟ้าที่เดินทางด้วยความเร็วสูง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ผู้โดยสารสามารถรับชมทัศนียภาพที่สวยงามของเมืองในรูปแบบ 360 องศา การเปิดตัวแนวคิดของการออกแบบโครงการ Downtown Circle ตึกวงแหวนยักษ์แห่งดูไบ เกิดขึ้นหลังจากประเทศซาอุดิอาระเบียเปิดตัวดีไซน์ล่าสุดนะครับของ The Line ตึกสูงความยาวนะครับ 170 กิโลเมตร ความกว้าง 200 เมตร ความสูง 488 เมตร เนื้อที่ใช้สอยรวมกัน 34 ตารางกิโลเมตร ที่สามารถรองรับนะครับ ประชากร 9 ล้านคน ซึ่งเป็นโครงการที่มีความท้าทายในการก่อสร้างมากที่สุดโครงการหนึ่งของโลก สำหรับโครงการ Downtown Circle ปัจจุบันโครงการก็ยังอยู่ในช่วงของการเสนอแนวคิดการออกแบบทำให้ยังไม่พบข้อมูลความคืบหน้าของกำหนดการการสร้าง งบประมาณและก็รายละเอียดอื่นๆของโครงการ Downtown Circle นะครับ ซึ่งว่าเป็นโครงการที่ล้ำอนาคตมากๆนะครับของดูไบ